Alert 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 มาอยู่วิ่งขึ้น วิ่งขึ้นเลย อีก60 60 60 60 60 60
แดง บัวก็บ่ได้ว่าให้เตะไทย
60พอ60พอ เอาเลย
ครับคู่ต่อไปนะครับสนามหนึ่งครับนคร ตรงนี้ลงไปแล้วนี่โค้ชโหน่งอะคาเดมี่ครับกับโชคประภาวิน สนามสองคุณขนรถสวยกับสปิริตนะครับ
Inside check in check out ลูก ตามไม่มาตามมัน ตอนแทนตำแหน่ง ให้เสียงลูกให้เสียงกันคุยกันคุยกัน
สวยบัว
ไป3 ต่อ 4
เฮ้ย
ดีเดียวเกมดีเดียวเกม alert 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 แต่นิติก สแตนิติก alert ดีเดียวเกม ปอ combine play ปอ combine play Switch switch
ดูเด็กนะครับดูเด็ก
โอเค
ถ้ามีอาการ อุบิเหตุนะครับแล้วมีการบาดเจ็บนะครับ ผู้ตัดสินเอาให้ดูเด็กก่อนนะครับ
ไม่หลุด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 
เตี้ยสองสวย
ถ้าเกิดบอล อุบิเหตุมีการปะทะกันแล้ว fair charge ไม่ฟาวล์อะไรเนี่ยก็คือเขาจะให้ทีมแสดงสปิริตด้วยการ
มง
ทำให้บอลหยุดอยู่นอกการเล่นนะครับ
ขึ้นมง ให้เลยสวิต
คือการเตะออก
ดี
ให้บอลอยู่นอกการเล่นแล้วมีการปฐมพยาบาลครับแต่ฟุตบอลเด็กครับถ้ามีการบาดเจ็บไม่มีส่วนกับการที่จะทำประตูโดยตรงลักษณะนี้ครับ ก็ save เด็กก่อนนะครับให้ดูอาการก่อนนะครับ
โอม สลับตำแหน่งกับวายุหน่อยลูก วายุขึ้นไปเล่นหน้าเลยลูกมันไม่ลง อมมาเล่นปีกใต้
เสร็จแล้วการลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาเล่นนะครับเมื่อบอลอยู่นอกการเล่นแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของทีมครับที่จะ คืนบอลให้หรือจะให้ทีมเล่นต่อไปนะครับเป็นสิทธิ์ของทีมนะครับเพราะฉะนั้น
ดี เคลียร์สั่งเคลียร์ประตูไว้นี่ประตู
ครับต่อไปโค้ชโหน่งสนามหนึ่งกับโชคประภาวินสนามนี้ครับแล้วก็สนามสองจะเป็นคุณฝนรถสวยกับสปิริตนะครับ
สเต็ม
สวย
เคลียร์ลูกเคลียร์ไม่เล่นยากเคลียร์ เคลียร์ โอเคดี ถอย ลงไปช่วยหน่อย สมิธ
ขวานสองขวาน
มองขึ้นมอง นั่นแหละก่อน เฮ้ย ไม่กลางมือป๋อไม่กลางมือลูกกรรมการบอกแล้วเตือนแล้วนะ ไม่กลาง
เตี้ยบังไว้เตี้ย
มาลูก ไปทำเกมด้านซ้ายด้วยเขาโผล่มาด้านซ้ายเยอะมาก โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณที่เซฟครับขอบคุณครับ เปลี่ยนตัวหน่อยวายุ ป๋อไปยิง
ผู้เล่นทำตำแหน่งไหนครับ
วายุมา ปีกซ้ายเลย
ปีกซ้ายบ่ครับ
ไปโอเคเก่งมากเข้าก่อน
ดีแล้วดีแล้ว
save ไว้ save ปีกซ้ายก็ไม่มองเลย
ตั้ม อี
ปีกซ้ายเข้าไปม่อนเป็นปีกซ้าย
สำหรับการเปลี่ยนตัวครับลืมแจ้งไปให้เปลี่ยนให้เราเข้าใจว่าเปลี่ยน แบบฟุตซอลนะครับคนในออกคนนอกเข้าแต่ถ้าจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับให้แจ้งผู้ตัดสินนะครับ
ก่อน
ผู้ตัดสินจะทำการ
วิ่งขึ้นไปลงช่วยเพื่อนหน่อยลูกไอ้สแตมมันจะไม่ไหวอ่ะ
ดำเนินการให้เอาลูกนี้
วิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยมันหน่อย
เป็นลูกหมุนครับ
มันไปมองลูกมันไปมอง มีตัวฟ้ากับตัวเนี้ยใกล้กับไกลฟ้ากับเนี้ย Protect protect บอล
อมส่งอม
protect ไว้เลย protect ไว้เลยนั่นแหละ protect ไว้เลยนั่นแหละ โอเคโอ้ยในเส้นครับในเส้น
สวยปอ
ถอยมาถอยมาขอเร็ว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  เห็นบอลครับ
สวยปอ ก่อนส่งก่อน
นี่ไป เดินเดินเดิน man to man man marking man to man Man to man เข้าหลังเข้าขวาลูกขวา ขวาขวาขวา
สวยสวยอม
ดีสแตมโอเคดีมาก
ก่อนก่อนก่อน
ตัวดำนี่
เออเสียวเพื่อน
ตัวดำมาก่อน ไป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 2 ต่อ 3
ไปแล้วโอมไปแล้วโอม ไอ้ก่อนส่งไอ้ก่อน
ก่อนเป็นไรวะก่อนครับเล่นง่ายครับ
โอ้ย
บอลเชียร์ ก่อนให้บอลลูกให้บอลง่ายๆครับ เล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายมันมาลงต่ำมันลงต่ำเป็นแบ็คตัวที่3โอเค ลง build up เกม build up เกมสแตม
สวยก่อนสวย
ต้องลงมาลงมาเล่นลูกมันยังไม่สวย ยัง
<laughs>
ปอไม่ต้องไปให้โอมไปมันรอโชว์มงอยู่แล้ว ม่อนกับกรน่ะอิทธิกรรอเก็บ สแตมลงมาเต็ม ปอกลางสนามลูกกลางสนาม
เฮ้ย
เยี่ยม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 
สวยสวยมันสวยดีแล้วดีแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมดีดี
ดีแล้วมันดีแล้ว
เฮ้ยสมาธิลูกสมาธิสมาธิสมาธิเฮ้ยสมาธิ alert alert ก่อน alert หน่อย ให้สื่อสารกันสื่อสารกัน
ลีโอลีโอ ลีโอ
ระวังแฮนด์บอลนะระวังแฮนด์บอล เดินหน่อยเต็มเต็มเดินช่วยป้อมก้อนหน่อย ยามตามเต็ม เต็มตามมีลูกกับเต็ม นี่เขาได้ยิงง่าย นี่จิ้มไปก่อนลูก ไปโอเวอร์แลป
ไปเลยโอไปเลย อุ้ยคือว่าส่งให้บักก่อนวะ2-0 2-0
เอ้า โอ้ย ดีดีดีปอเช็คเช็คเช็คด้วยลูกเช็คเช็คเช็ค เช็คครับเช็คเช็คเช็คด้วยเช็คด้วยไอ้ยังขอไปไกลกรรมการลูกถอยมาอีกคนจะไปจับกรรมการเนี่ย มังกร ดี ไป แดงเล่นแดงเล่นออกมาทุ่มสแตมดูตัวหลัง ระวังด้วยระวังด้วย เช็คอินเช็คเอาเคลื่อนที่หาบอล ดี ตามตามตามช่วยกันช่วยกันเคลียร์
มอนมอนมอน
เคลียร์เคลียร์
มาเลยพี่โอ
ดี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  ออกบอลแม่นไป ปอ
ตัดผม
โอ้ดีทำไมลูกทำไมเอาไหม60พอให้ไล่60พอลูก60พอ ไล่60พอไล่60พอ ไล่60พอไล่60พอ compact เกม ยิง
อุ้ย
ดีดีลูกดีสวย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 
ดีแล้ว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 โอม
สวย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  ดีดีเยี่ยมมาก จะเต็มลงบิวอัพเกมลูกลงบิวอัพเกม มันลงต่ำไปบิวอัพเกมข้างหน้าครับ ไปก่อน
สเต็ม
เฮ้ยเกมไม่ตายยังไม่ตายบอลยังไม่ตาย บอลเคลียร์บอลให้ตายลูก บอลยังไม่ตาย บิวอัพเกมบิวอัพเกมไหมไม่ต้องเปิดบิวอัพเกมขึ้นมาประตูเล่นประตู ประตูเล่น โอเคนั่นแหละ
เชิญเลยนะครับ สนามที่2ครับทีม คุณฝนรถสวยครับกับสปิริตครับ
ก่อน
คุณฝนรถสวยกับทีมสปิริตครับเชิญที่สนาม2ตอนนี้เลยนะครับ
มัน เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ส่วนสนาม1นะครับก็ให้ทีมโค้ชหนงอะคาเดมี่ครับกับทีมโชคประภาวินครับไปรอเลยครับสนาม1ครับ
เลยแล้วเลย
โค้ชหนงอะคาเดมี่ครับโชคประภาวินสนามที่1ครับให้ไปรอเลยนะครับ
เร็ว โอม
ส่วนสนามที่2ให้เร่งเลยนะครับ ลงสนามเลยครับสนาม2สนาม2เร่งเลยครับคุณฝนรถสวยครับกับสปิริต
โอมมัน
FC ครับ
จิ้มบอลตายให้บอลตาย
ตอนนี้เลยนะครับ สนาม2ครับ
มัน
ให้
เชิญทีมสปิริตครับด่วนเลยครับสนาม 2ครับ
ดีเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว มันมา โอมมาพักก่อนลูกมาพักก่อนเจ็บ พักก่อนเลย ลุกลงไปเล่นหน้าเลย เก็บพักก่อน ไปเลย
ก่อนไอ้ก่อน
เอาเร่งให้ด้วยครับทีมสปิริตครับ อยู่ไหนเนาะ
บังบัง
ปอปอปอ
protect บอล protect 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 บอล protect บอลอย่าหลุดไม่หลุด
ปอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูก ดูทีมลูกไปขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์เร็ว ดูทั้งทีมเร็ว เร็ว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 
เชิญเลยครับสนามที่1ครับ โค้ชโด่งอะคาเดมี่ครับกับทีมโชคประภาวินครับ
โอเค ไปลูกไป
โค้ชโด่งอะคาเดมี่ครับกับโชคประภาวินลงสนามนะครับ
เก่งมากครับเก่งมาก